Wonder how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how do I feel?
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ ออมสินเกมเมอร์กับนายแฟลตนะครับ วันนี้เราจะมาสอนลง Unturned กันนะครับ โอเค มาเริ่มเลย ตอนเดี๋ยวไม่คืนเลย ต้องเอาเพลงนี้ฮีโร่ อันนี้แบบของ Skrillex นะครับ หรือจะเอาเพลงอะไรเราดี You Spin อันนี้ผมเจอเพลงอะไร นะเจอเพลง You Spin Right Round แบบของอังกฤษแท้เลยนะครับนะ มาไปกันต่อ ก็กด Steam ลงไปครับ ทุกคนต้องไปโหลด Steam มาก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินก็ขออภัยเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆแล้ว มาคลิกที่ร้านค้ากันเลย แล้วก็รอ ร้านค้าแล้วเร็วสิ ขอโทษทีนะครับของความกาก นี่ครับมาแล้ว ให้กดก่อน ต้องหาย นี่ครับ Unturned Free to play คลิกไปเลย อะไร นี่ กดเล่นเกมไปเลยครับ อันนี้คือ15 วันการยิง หัวแล้วก็การอะไรอันนี้บ้างนะ เฮ้อ ก็ต่อไปเลยต่อไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มันเปลี่ยนที่อื่นไม่ได้นะครับ ผมลองแล้ว มันโหลดเร็วมากเลยครับ มันไม่ช้าๆเสร็จสิ้นครับ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ มันก็จะมีอัปเดต แล้วก็รอนะครับ รอจนกว่ามันจะอัปเดตเสร็จ ช่องที่รอก็ สามารถไปหาเพื่อนกันได้เลยทีเดียวนะครับ นี่อัปเดตภาคใหม่ได้ โอ้ แต่ถ้าเขา เพลงก็จบไปแล้ว เอาจอมหาย ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนครั้งตัวเองก็กด เพิ่มเพื่อนแล้วก็คลิกตรงรูป สัญลักษณ์นะครับแล้วก็กด Set up my Steam ID นะ นี่ แล้วผมก็ไปตั้งค่าเอ้ยไม่ใช่ นี่แก้ไข นี่มันแล้วคุณก็แก้ไขไปเลยชื่อจริง ชื่อโปรไฟล์ ชื่อจริง ชื่อจริงเลยดิ ชื่อจริงว่าแฟลตแล้วกันนะ ไหนเอ่ย ฮะ อัปโหลดกดเลือกไฟล์แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ได้แล้ว บันทึกการเปลี่ยนแปลงใหม่ นี่ก็ได้แล้วนะคะ ก็นี่ก็ชื่อ Steam ผมแต่ผมไปเพิ่มในนี้ ก็ไปยังแก้ไข เนี่ยผมก็อัพลงคลิปอันนี้ วิธีใส่ภาพในวิดีโอครับ คุณต้อง สมัคร 15 อะไรเกินลงคลิปได้ 15 นาที ยาวเกิน 15 นาทีก่อนครับ ของพี่แคคเกิลก็ได้ครับ และเมื่อสมัครแล้วมันจะมีตรงนี้อะไรให้เปลี่ยนรูปภาพบาบาบาแล้วก็คลิกไปแล้วมันจะมีให้คุณใส่รูปภาพ ผมก็เลือกสักรูปภาพหนึ่งแล้วมาลงเลยนะครับ โอเค เข้าใจแล้วนะ ได้ยินไหมอ๋ออ๋อ เสร็จแล้ว ช่วงสินเกม โอเค ก่อนนี้ก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยทีเดียว แต่ก่อนเล่นนะครับ วิธีอยากเข้ากลุ่มเพื่อนในอันนั้นก็คุณให้เพื่อนคุณสร้างกลุ่มก็ได้ A B C D E F G H I J Q R S ต่อไปก็ตัว T Thailand มาคราวนี้มากดคลิก ถ้าเกิดเพื่อนคุณมีกลุ่มแล้วก็กดคลิก อะไรดูเพื่ออะไรนะดูรายชื่อเพื่อน แล้วก็กดคลิกที่รูปภาพเพื่อนที่สร้างกลุ่ม แล้วก็จะเจอแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกที่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็คลิกเนี่ยไอ้5สมาชิกนะ สถานะ สอนอยู่ในเกมสอนออนไลน์ บางคนก็ต้องเสร็จแล้วเหรอ แป๊บนึงนี่ครับ แล้วมันจะมีให้กดเข้าร่วมกลุ่ม นะครับ ก็กดเข้าเลยนะครับ ทำไมผมถึงรู้นะหรอ ก็ผมเคยเข้าแล้วเนี่ย กดเข้าร่วมกลุ่มไปเลย เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันเก่าผมเก่ามัน อันเก่าผมก็มีอยู่แต่อันนั้นมันแหลกมาก ผมเลยลบนะครับ โอเค แล้วก็กดเล่นเกมเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าถึงหน้าตาตัวเกมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันโหลดช้าหน่อย โอ้โห เล็บเดี๋ยวไปหาที่ตัดเล็บก่อนดีกว่า นี่ครับก็จะได้หน้าตาแบบ character นี่ครับ รู้ไหมแต่ก่อนผมทำหน้าตาแบบ นี่ครับก็กดตอนแรกจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ก็ได้ครับ นี่ครับถ้าเกิดมัน ไม่เห็นชื่อคุณแบบนี้ก็ไปเปลี่ยนชื่อคุณ ใน Steam ได้นะครับ นี่เปลี่ยนสีผม พร้อมผมอันไหนนะ ไม่มีผม แต่มีอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดกดตรงนี้มันจะเป็นการ search นะ ก็กด play ไปเลยแล้วก็กดอะไรก็ได้ตามใจคุณแล้วมา tutorial กันเลย กด X ลืมไปครับต้องทำเป็น mod ก่อนนะครับแล้วกด G ครับ ฮิว เนี่ยผมทำเสือเคอร์บี้ได้อยู่นิดนึงฮิว เฮ้ย ฮิว ฉันยอมแพ้อย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลย แล้วก็หาย โอเคนะครับ สี่หมัด กดแท็บเพื่อดูของนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาสอน วิธีเสกของนะครับไม่งั้นก็ดูจากพี่คนอื่นก็ได้ ออโต้ ยิงไม่โดนเลย อ๋อจะเกิดไม่นั่งสมองด้านล่างได้ แล้วก็ จับลงนะครับกดลงกดลงให้ดีนะครับ เฮ้ย ก็ใช้อันนี้นะครับกระดูกก็ไม่หักอันนี้ไว้เพิ่มเลือดนะครับ โอเคก็ขับรถธรรมดาตาม กด spacebar เพื่อเป็นการเบรกนะครับ กดคลิกซ้ายเป็นการบีบแตรกดคลิกขวา เท่าไหร่ก็ได้มันก็จะเป็นการ อะไรเปิดปิดไฟรถแล้วก็สิ้นสุดตรงนี้ กด F อีกรอบเพื่อเป็นการลงก็ นะก็เสร็จแล้ว ปลดล็อก achievement นี่อันนี้เราก็กด connect แล้วมันก็จะนะผมเคยปลดล็อก achievement อะไรอ่ะรูปอะไรอ่ะ จำไม่ได้ หมากรุกอ่ะ <coughs> จะ <coughs> น่ะผมเจอไอ้นี่แล้วมันเป็นตัวเพิ่มมอเตอร์ <sighs> เอาแบบ full screen เลย อ๋อ กดอันนี้เป็นอันนี้ disable อันนี้ อ๋อ นี้ปรับให้น้ำสวย โอ้ แบบโฟกัสดีกว่า ก็นี้นะครับ ก็นี่มันมีปรับให้อันนี้สวยงาม อันนี้ ไม่มีงาม อะไรเลย เปลี่ยนน้ำดีกว่า Medium insert มี the medium นอนกับย่าล่ะครับ Medium โอเค ก็นะครับ ก็เสร็จแล้ว มาดูตรง control กัน กด C ค่ะเนาะไม่เอ้ย อันนี้ก็เป็น อะไร ห้องเปลี่ยนโหมดกดทีครั้งเพื่อเป็นการเลือก อะไร drop ไม่เปลี่ยน drop เป็นตัว G K กด E เป็นเลี้ยวซ้ายแล้วขวามองซ้าย3 6 space bar space กดดู player ครบโอเค ก็ setting ก็ blah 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 ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ